เอาล่ะวันนี้ก็จะมาพูดถึงแอปพลิเคชันอย่าง TikTok กันนะครับว่าแอปนี้นะมันเหมาะสมกับเด็กหรือไม่นะครับ เนื้อหานี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นหัวข้อที่อยู่กับความเหมาะสมและอายุเป็นส่วนใหญ่นะครับผมโดยเฉลี่ยแล้วอ่ะผู้ใช้ที่มีอายุนะครับผมตั้งแต่ 18 ถึง 24 ปี และ 25 ถึง 34 ปีนั้นอ่ะจะเป็นผู้ใช้ TikTok เป็นส่วนใหญ่นะครับ ถ้าวัดจากผลที่เราไปค้นหากันนะครับ แต่ถามว่าอายุพวกนี้สามารถการันตีได้หรือเปล่าล่ะว่ามันเป็นอายุจริงๆของผู้ใช้นะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะว่า TikTok นั้นสามารถแบบใส่อายุได้ซึ่งบางคนอาจจะใส่อายุปลอม อายุจริงอะไรยังไงแล้วแต่นะครับ แต่ก็รู้ๆกันว่า TikTok มันเข้าถึงเด็กๆได้อย่างง่ายนะครับ แต่ก็ขึ้นชื่อว่าเด็กนะครับ ความคิดความอ่านอาจจะแบบยังไม่ได้มากพอบางทีอาจจะแบบโดนพูดอะไรไม่ถูกใจก็อาจจะด่าอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวอย่างที่ผมเห็นนะครับ <laughs> ก็ที่แบบมันดูแปลกๆเป็นแบบจดหมายลูกโซ่อะไรเงี้ยที่แบบเป็นผลพวงลูกโซ่ก็เช่นแบบ ขอโทษที่ตบตาอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ยดึงไม่ไหวจริงไอ้เหี้ยแม่งเลยกูจะตายไอ้เหี้ย อ่ะโอเคกลับมาก่อนนะครับ แล้วมีหลายๆคลิปนะที่ว่า มันแบบมันจะบอกถึงบ่งบอกถึงอายุของผู้ใช้งาน TikTok ได้เลยนะครับว่ามันมีอายุเท่าไหร่ <laughs> ขอโทษนะทุกคนผมติดขำว่าไอ้เหี้ย โอเคนะครับก็เช่นแบบพวกแนวแบบถามถึงคนที่เกิดปีเดียวกันอะไรอย่างนี้นะครับว่าเกิดปีอะไรกันเราไหนหาเพื่อนกันหน่อยว่าเกิดปีไหนกันบ้างอะไรประมาณนี้นะครับแต่เราก็ไม่สามารถเชื่อตรงนั้นได้อยู่ดีนะครับว่าจะเกิดจริงหรือเปล่าบางคนอาจจะแบบแค่ปั่นๆอย่างนี้หรือว่าอาจจะแค่อยากโกหกอะไรอย่างนี้นะครับเช่นแบบบางคนหน้าแบบเด็กกระโปรงเลยอย่างเงี้ยแต่แบบแม่งบอกพิมพ์มาแบบเกิดปี 1990อะไรเงี้ยนะครับมันก็แบบเอ้ยมันก็แปลกๆมันก็ไม่จริงนะครับและแบบที่เราแทบไม่สามารถระบุได้เลยนะครับว่า ผู้ใช้ที่เราโต้อยู่มีอายุเท่าไหร่ก็คือมันไม่มีการอัปเดต ตัวของคลิปนะครับผมโปรไฟล์ไม่ได้อัปเดตไว้ชื่อที่ไม่สามารถระบุได้นะครับแล้วก็บางทีอาจจะเป็นแอคเขาที่เป็น private นะครับเราอาจจะไม่สามารถระบุตัวได้นะว่าผู้ใช้คนนั้นมีอายุเท่าใดนะครับหรือว่ามีความคิดที่โตพอหรือเปล่าครับบางทีถ้าเราแบบเราพิมพ์อะไรไม่ถูกใจก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเราอาจจะถูกด่าได้แบบที่เราไม่รู้ตัวนะครับเช่นแบบ เราพิมพ์แบบเอ้ยเราพิมพ์ในสิ่งที่แบบมันอาจจะขัดกับเขาอะไรเงี้ยเขาอาจจะด่าเรานี่นะครับ เพราะโดยปกติคนที่มีวุฒิภาวะพอเขาจะเน้นโต้เถียงด้วยเหตุผลมากกว่าที่การด่านะครับ ตามนั้น สรุปนะครับผมก็การเล่นแอปพลิเคชันอย่างโซเชียลมีเดียในสมัยนี้นะครับก็ควรมีผู้ปกครองควบคุมและดูแลอย่างใกล้ชิดนะเพื่อไม่ให้ลูกหลานของท่านนั้นไปก่อกวนหรือสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นบนโลกโซเชียลนะครับด้วยความเป็นห่วงจากไอ KeaLChang นะครับ